ไปเล่ที่กีฬากันบ้างนะครับนักกอล์ฟในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมกันแข่งขันกอล์ฟการกุศลเชี่ยวหลานโอเพ่นประจำปีนี้นะครับนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิยันยี่ครับ โดยที่สนามกอล์ฟเขื่อนเจียวล้านนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานายสุบินเนตรสว่างกับผอ.เขื่อนนะได้จัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลนะครับเชี่ยวหลานโอเพ่นประจำปีนี้ชิงถ้วยรางวัลนายวิภูพิวัฒน์นะครับรองผู้ว่าการ ผลิตไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและก็นายชวลิตกันคำครับผู้ช่วยผู้ว่าการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งมีนักกอล์ฟให้ความสนใจเข้าร่วมแข่งขันกันคู่ลิเมตรนะครับ
การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะเป็นการหารายได้สมทบทุนมูลนิธิเขื่อนยันฮีในการนำไปช่วยเหลือทุนการศึกษาของเยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงหน่วยงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตค่ะสำหรับการแข่งขันเนี่ยมีทางประเภททีมหกคนประเภทบุคคลธรรมดาทั่วไปประเภททีมอาวุโสนะคะประเภทเลดี้แล้วก็ประเภทบูบี้กันนะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีรางวัลพิเศษแล้วก็โฮอินวันในลุ่มที่ห้า เจ็ด สิบห้าและก็สิบเจ็ดก็จะมีรางวัลพิเศษมอบให้พร้อมประกาศนียบัตรและก็บัตร วี ไอ พี สนามกอล์ฟเขื่อนรัชประภาเป็นเวลาหนึ่งปีกัน